สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ด่วนช็อกตาตั้งจอร์แดน แฮนเดอร์สันอาจเลือกย้ายออกจากลิเวอร์พูลหลังจากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ล้มเหลว ข่าวด่วนและข่าวใหญ่ล่าสุดบนทวิตเตอร์และเว็บไซต์ข่าวแทบทุกสำนักต่างพร้อมใจกันตีข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่ของจอร์แดน แฮนเดอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูลที่กำลังสอเขาไม่แน่นอนหลังจากที่เมื่อวานนี้มีข่าวหลุดลอดออกมานะครับว่าจอร์แดน แฮนเดอร์สันไม่พอใจกับสัญญาฉบับใหม่ของตัวเขาเป็นอย่างมากเนื่องจากเขาต้องการเซ็นสัญญาระยะยาวและผูกมัดจนตัวเขาต้องแขวนสตั๊ดกับลิเวอร์พูลแต่ทางสโมสรกลับยื่นสัญญาระยะสั้นนะครับพร้อมการต่อสัญญาตามผลงานและการบาดเจ็บในสนามอีกทั้งเงินเดือนของเขาได้รับนั้นจะถูกลดลงตามไปด้วยเนื่องจากเป็นนโยบายของสโมสรที่ต้องการต่อสัญญาผู้เล่นอายุเกิน30 ปีนั่นจะเป็นการต่อสัญญาที่อิงตามผลงานเป็นหลักนั่นเองนะฮะโอ้เหตุคันคักแท้พ่อแม่พี่น้อง โดยจอร์แดน แฮนเดอร์สันนะครับถือเป็นกัปตันทีมที่ได้รับใช้สโมสรลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนานกว่า 10 ปีและเป็นบุคคลแรกที่ได้ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากที่สโมสรห่างหายจากความสำเร็จไปยาวนานกว่า 30 ปีถึงแม้ว่าตัวเขาจะได้รับเกียรติยศมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ทางลิเวอร์พูลก็ไม่ได้มองว่าเรื่องเหล่านี้จะถูกนำมาคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่มีอภิสิทธิ์เหนือสโมสรและจอร์แดน แฮนเดอร์สันจะยังคงอยู่ในเงื่อนไขเดียวกับนักเตะทุกๆคนก่อนที่จะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่นั้นทางสโมสรจำเป็นที่จะต้องพิจารณาเรื่องนี้อย่างถี่ถ้วนทุกเคสนะฮะ ตามการรายงานออกมานั้นระบุว่าหัวหน้าทีมผู้มีอำนาจตัดสินใจในเรื่องนี้ของลิเวอร์พูลก็คือไมเคิล เอเวิร์ดผู้อำนวยการกีฬาสโมสรและประธานกลุ่ม FHG ไมค์ กอร์ดอนโดยทั้งคู่มองว่าจอร์แดน แฮนเดอร์สันเหลือสัญญากับทีม 2 ปีนั้นจำเป็นจะต้องได้รับสัญญาฉบับใหม่ที่เหมาะสมกับสภาพทีมที่กำลังประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และนักเตะที่มีอายุเกิน 30 ปีจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมนั้นจะต้องอยู่ในเงื่อนไขเดียวกับทุกคนและไม่มีใครมีอภิสิทธิ์หรือยิ่งใหญ่ไปกว่าสโมสร โดยล่าสุดสื่ออย่างเดอะมิเรอร์ก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลในสัญญาของจอร์แดน แฮนเดอร์สันออกมาว่าทางสโมสรกำลังพิจารณาการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางจอร์แดน แฮนเดอร์สันหลังจากที่ตอนนี้ตัวเขามีอายุ 31 ปีแล้วและหากอยู่จนครบสัญญาเขาจะมีอายุถึง 33 ปีซึ่งทางสโมสรลิเวอร์พูลก็มองว่าการต่อสัญญาระยะยาวกับนักเตะที่อายุ 33 ปีนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องแม้ว่าเขาจะเป็นกัปตันทีมของสโมสรแห่งนี้ก็ตามทีโดยทางสโมสรยินดีที่จะมอบสัญญาปีต่อปีตามผลงานในสนามและนำเอาอาการบาดเจ็บของเขามาพิจารณาความคุ้มค่าในการต่อสัญญาฉบับใหม่อีกทั้งสโมสรยังเตรียมลดค่าเหนื่อยจากเดิมที่ตอนนี้ตัวของเฮนเดอร์สันได้รับอยู่ที่ 140,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้ลดลงมาอย่างมากอีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับทำให้ทางจอร์แดน เฮนเดอร์สันไม่พอใจเป็นอย่างมากจนมีข่าวว่าเจ้าตัวกำลังตัดสินใจเรื่องการย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อหาทีมที่พร้อมยื่นสัญญาระยะยาวให้กับตัวเขานั่นเพราะตอนนี้เขาอายุ 31 ปีแล้วและการเรียบย้ายออกจากทีมนั้นในทันทีเพื่อสัญญาระยะยาวฉบับสุดท้ายในอาชีพการค้าแข้งของเขานั่นคือสิ่งที่ทางจอร์แดน เฮนเดอร์สันนั้นต้องการ เพราะดูเหมือนว่าทางสโมสรกำลังบีบเขาออกจากทีมเนื่องจากเขามีอายุมากจนเกินไปซึ่งก็คล้ายๆกับกรณีของเจนี่ วานิดุมที่เลือกย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพราะไม่ได้รับสัญญาที่เป็นธรรมเช่นเดียวกันนะครับโดยในตอนนี้นะครับก็มีหลายสโมสรที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของจอร์แดน เฮนเดอร์สันว่าจะเอายังไงต่อไปกับอนาคตตัวเขาที่ลิเวอร์พูลโดยสโมสรที่จับตามองในเวลานี้ก็คือยูเวนตุส อาร์เลนโกมาดริดที่มีหลุยส์ ซัวเรสอดีตศิษย์เก่าที่ค้าแข้งอยู่ที่นั่นรวมไปถึงปารีสแซงต์แชร์แมงที่เจนี่ วานิดุมเพิ่งย้ายไปร่วมทีมมันมาแต่ทีมงานทางสโมสรลิเวอร์พูลกำลังรอความชัดเจนอีกครั้งหลังจากที่จอร์แดน เฮนเดอร์สันจะกลับมาร่วมทีมฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นปลายเดือนนี้ โดยข่าวนี้แอดมินขอยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงนะครับที่การต่อสัญญาของจอร์แดน เฮนเดอร์สันนั้นล้มเหลวเพราะขนาดสื่ออย่าง BBC ยังตีข่าวนี้บนหน้าเว็บไซต์ข่าวของตัวเองโดยให้เหตุผลว่าสโมสรไม่ยินดีต่อสัญญาระยะยาวให้กับนักเตะที่มีอายุเกิน 30 ปีซึ่งเป็นสถานการณ์กับกรณีของเจนี่ วานิดุมที่ตัวนักเตะเลือกย้ายออกจากทีมไปหาความมั่นคงในอาชีพการค้าแข้งแต่ตอนนี้ยังไม่มีคำตอบออกมาจากปากของจอร์แดน เฮนเดอร์สันนะครับว่าจะตัดสินใจเรื่องนี้ได้อย่างไรดีซึ่งต้องมารอลุ้นกันอีกทีในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ แบบนี้ก็ไม่แฟร์เลยนะครับโอ้โหถ้าอย่างนั้นนะฮะถ้าโมเมดซาร่าโรเบโตเฟอร์มิโนนะครับกำลังอายุใกล้ 30 ปีเนี่ยทางลิเวอร์พูลก็คงจะต่อแค่ปี 2 ปีใช่ไหมล่ะครับโอ้โหถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับแย่เลยนะฮะก็ต้องมาลุ้นกันนะครับซึ่งมันเป็นนโยบายของทางสโมสรนะครับในการต่อสัญญาคนที่มีอายุเกิน 30 ปีนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับสำหรับกัปตันทีมของเรา ไบรตันจ่อคว้าตัวนาธาเนียล ฟิลลิปเข้าสู่ทีมในราคา 15 ล้านปอนด์แทนที่ของเบนไวท์ที่กำลังจะย้ายไปอาร์เซนอล สโมสรลิเวอร์พูลอาจถึงคราวที่ต้องกล่าวคำอำลาแนทฟิลลิปปากกหลังจอมโขกของทีมเสียแล้วหลังจากที่มีรายงานข่าวมาว่าทางสโมสรไบรตันกำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวแนทฟิลลิปเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้หลังจากที่ทีมนกนวล ไบรตันนะครับได้ตกลงปล่อยเบนไวท์กองหลังทีมชาติอังกฤษให้กับอาร์เซนอลในราคามหาศาลถึง 50 ล้านปอนด์ตามที่ตกเป็นข่าวในช่วงก่อนหน้านี้โดยตามรายงานของท็อปสปอร์ตและสื่อหลายสำนักก็ระบุตรงกันนะครับว่าสโมสรไบรตันกำลังให้ความจริงจังเป็นอย่างมากในการที่จะดึงตัวนัทฟิลิปเข้ามาเป็นเซ็นเตอร์แบ็กคนใหม่ของสโมสรหลังจากที่กองหลังลิเวอร์พูลรายนี้กำลังมีอนาคตที่มืดมนในถิ่นแอนฟิลด์เนื่องจากตอนนี้ทั้งเวอร์กิล ฟานไดค์โจโกเมสและโจเอลมาติปหายจากอาการบาดเจ็บกลับลงฝึกซ้อมได้แล้ว และในขณะเดียวกันนักเตะใหม่อย่างอิบราฮิมาโกนาเต้ก็ได้ถูกวางให้เป็นกองหลังตัวจริงคู่กับเวอร์กิล ฟานไดส์และในส่วนของนักเตะดาวรุ่งอย่างลิสวิลเลียมก็รอวันเติบโตภายในทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้าซึ่งนั่นทำให้ตอนนี้นาร์ฟิลิปกำลังกลายเป็นส่วนเกินของทีมที่มีโอกาสสูงมากที่จะถูกขายออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยตามรายงานยังระบุต่อไปนะครับว่าสโมสรไบรตันพร้อมที่จะยื่นเงินจำนวน 15 ล้านปอนด์มาให้กับทางลิเวอร์พูลพิจารณาเพื่อขอซื้อตัวนัทฟิลิปไปร่วมทัพหลังจากที่พวกเขาเพิ่งจะขายเบนไวส์สตาร์ดังของทีมไปให้กับทางอาร์เซนอลโดยถ้าหากนัทฟิลิปตกลงย้ายไปซบไบรตันตัวเขาก็จะได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริงภายในทีม แทนที่ของตำแหน่งเบนไวส์ในทันทีซึ่งนั่นก็จะทำให้กองหลังในวัย 24 ปีรายนี้กลับมามีอนาคตที่มั่นคงในอาชีพการค้าแข้งของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเมื่อฤดูกาลที่แล้วนัทฟิลิปถูกส่งลงสนามถึง 20 นัด และทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการยืนจับคู่กับโอซันคาบักหลังจากที่ทั้งเวอร์กิลฟานไดส์โจโกเมสและโจโอมาเตฟได้รับบาดเจ็บต้องพักยาวทั้งฤดูกาลโดยณตอนนี้นะครับนัทฟิลิปกำลังฝึกซ้อมร่วมกับทีมลิเวอร์พูลในช่วงปรีซีซั่นที่ประเทศออสเตรียและกำลังทำผลงานเพื่อเอาชนะใจเจอร์เก้นคล็อปให้ตัวของเขานั้นมีโอกาสถูกส่งลงสนามอย่างต่อเนื่องเหมือนกับเมื่อฤดูกาลที่แล้วอีกครั้ง ส่วนทางด้านเกรแฮมพอตเตอร์ผู้จัดการทีมไบรตันก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ด้วยตนเองเช่นเดียวกันว่าการที่ทีมของเขานั้นต้องเสียเบนไวท์ออกจากทีมไปนั่นคือสิ่งที่ตัวเขานั้นคาดการเอาไว้อยู่แล้วนะครับแต่มันก็ยังเป็นสิ่งที่เขารับได้ยากอยู่เหมือนกันเพราะเบนไวท์นะครับคือเซนเตอร์แบ็กของทีมที่ทีมจะขาดไปไม่ได้แต่เมื่อเราเสียเขาไปแล้วทีมก็ต้องเดินหน้าต่อไปและตอนนี้ตัวผมก็ได้เล็งเป้าหมายไปที่นัทฟิลิปที่ทำผลงานโดดเด่นกับลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้วและมีราคาไม่แพงมากนักดังนั้นเชื่อได้ว่าหากมีข้อเสนอยื่นเข้ามาจากทางไบรตันทางสโมสรลิเวอร์พูลก็น่าจะพิจารณาปล่อยตัวนัทฟิลิปออกจากทีมในทันทีเพราะที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็แสดงความชัดเจนว่าอยากปล่อยตัวกองหลังรายนี้ออกจากทีมมาโดยตลอดนะครับและการที่ทีมได้ค่าตัวมากถึง 15 ล้านปอนด์นั้นน่าจะเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกฝ่าย ทีมชาติเยอรมันเท่านั้นบับเบิลเชื่อ JK ไม่สนคุมสโมสรอื่นหลังลาหงแดง มาร์คุส บับเบิลนะครับอดีตกองหลังชื่อดังของทีมชาติเยอรมันและลิเวอร์พูลเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปจะไม่ย้ายไปคุมทีมในระดับสโมสรอีกแล้วหลังหมดสัญญากับหงแดงแต่น่าจะเป็นการก้าวขึ้นไปทำงานการคุมทีมทีมชาติเยอรมนีมากกว่า เจอร์เก้นคล็อปยืนยันว่าเมื่อเขาหมดสัญญากับลิเวอร์พูลเขาจะพักเต็มๆ1 ปีแล้วก็คิดถึงเรื่องการกลับมาทำงานใหม่ในวงการฟุตบอลผมไม่เชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปจะไปทำงานที่สโมสรอื่นหลังจากไปจากลิเวอร์พูลแล้วบับเบิลกล่าวกับเน็ตเบ็ด เขาไม่ไปบาเยิร์นมิวนิกเพราะว่าเขาเคยใช้เวลา 7 ปีกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่เป็นคู่ปรับสำคัญที่สุดดังนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นและเช่นเดียวกันที่อังกฤษเจอร์เก้นคล็อปจะไม่ไปคุมแมนเชสเตอร์แน่นอนสิ่งเดียวที่ผมจินตนาการได้ก็คือการไปคุมทีมชาติเยอรมันต่อจากฮันซี่ฟลิกส์ ไหวไหมปรีซีซั่นกับลิเวอร์พูลเทรนต์มาอัปเดตอาการบาดเจ็บให้ฟังแล้ว อัปเดตอาการบาดเจ็บเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับออกมาพูดถึงอาการบาดเจ็บของตัวเองระหว่างเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับต้นสังกัดหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ออสเตรีย เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับแบ็คขวาของลิเวอร์พูลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมากล่าวอัปเดตเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บต้นขาของเขาโดยบอกว่ามันดีขึ้นและพร้อมที่จะลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลตามการรายงานของเว็บไซต์สโมสรเมื่อวันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับดูเหมือนจะฟื้นตัวแล้วจากอาการบาดเจ็บที่ต้นขาจนทำให้เขาชวดเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร 2020 ซึ่งเกิดระหว่างเกมที่สิงโตคำรามอุ่นเครื่องกับออสเตรียเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาจนต้องถอนตัวทีมชาติอังกฤษอย่างเจ็บช้ำแต่ตอนนี้เขาดูเหมือนเขาจะเตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่กับลิเวอร์พูลและพร้อมที่จะมีส่วนช่วยทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเดือนหน้าอีกด้วยโดยแข้งในวัย 22 ปีนะครับออกมากล่าวกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลว่าผมไม่มีอาการบาดเจ็บแล้วผมได้ทำกายภาพบำบัดจำนวนมากในช่วงหน้าร้อนกับนักกายภาพบำบัดและเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ซึ่งทำให้ผมดีขึ้นเป็นอย่างมากผมรู้สึกฟิตและรู้สึกแข็งแรงและผมกลับมาฝึกซ้อมเต็มที่แล้วณตอนนี้ซึ่งทำให้ผมรู้สึกดีมากตอนนี้ผมรู้สึกฟิตพอที่จะเล่นแต่การตัดสินใจมันมาจากผู้จัดการทีมแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ด้วยพวกเขาจำเป็นจะต้องพูดคุยกันและดูว่ามันคุ้มค่ากับความเสี่ยงหรือไม่ผมอาจจะไม่ได้เล่นในวันศุกร์หรืออาจจะได้ลงเล่น 2-3 นาทีในวันอังคารหรือเล็กน้อยกว่านั้นในวันศุกร์ก็ได้ใครจะรู้แต่ไม่ว่ายังไงผมก็จะพร้อมที่จะทำงานและลงสนามสำหรับปรีซีซั่นของลิเวอร์พูลนะครับพวกเขามีคิวอุ่นเครื่องแบบมินิแมตช์30 นาที 2 ครั้งในบ่ายวันอังคารกับแวคเกอร์อินสบรุกและสตุตการ์ดในแคมป์ฝึกซ้อมที่ออสเตรียจากนั้นเตะกับไมน์ 05 ในวันศุกร์ก่อนเล่นกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินในวันที่ 29 กรกฎาคมและจะเริ่มต้นฤดูกาลพรีเมียร์ลีกกับนอริชซิตี้ในวันที่ 14 สิงหาคมนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับ